เรื่องกดเล็บเรือก่อนไม่งั้นสัปดาห์นี้ก็สอบ
ยังมีประวัติ
ตาโอ้โหตัวนี้ จะกลับบ้านละ
แมว
กลับบ้านละ
ใครยังไม่มีเมลกูมั้งเนี่ย
กูบอกว่าจะแบบว่าเรียน
เดี๋ยวกูเขียนเรื่อง
ปลูกแก้มหน่อย
ไม่ถอดออกไม่ถอดออก
ปลูกแก้มนะปลูกแก้มนะ
ขอโทษที กูสอนแล้วกูสั่งงาน
ปลูกมาแน่ปลูกมาแน่ ปลูกมาแน่ ปลูกมาแน่หน่อย
คือเนื้อหาที่กูให้หาเนี่ยมันมีสามงานสามชิ้นนะ มี present หน้าห้องมีจัดบอร์ดแล้วก็ส่งเมลให้กู มีสามชิ้นนะงานนะไม่ใช่อย่างเดียว อย่างเดียวนะเธอก็สบายงานเดียวเนี่ย
ว่าจ้า คิด ทอดบ้าน
ไม่ใช่ แต่ให้มันซ้ำกันได้ไหมอ่ะ
เขาเรียบร้อยแล้ว
ไม่งั้นเธอ present เสร็จแล้วกูไปอ่านที่บอร์ดอีกไม่ได้เกิดอะไรงอกงามเลย มีเดียวมีกลุ่ม present เดียว แล้วก็ส่งเมลเดียวแล้วก็งานกลุ่มคืองานจัดบอร์ดนะ
ต้องแบบเคมียัง
อืม
ต้อง เซลล์ยัง
อืม
จับมือแต่อีหลาตบห้องกันโอเคป่ะ
มีงานอะไรบ้างนะ
ฮะ เฮ้ยเราอีกที่ไหนวะ
ความยาวเนื้อหาไม่ซีเรียสนะเธอก็ค้นเรื่องเนื้อหาในสไตล์เดียวกันนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องที่
ที่บอกเดี๋ยวนี้ ตื้นบอก
แล้วก็ส่งไปในเนื้อของ
ตื้นบอก ตื้นบอก
ขอไม่นะมีนี้ครั้งไง
บอก20 บาท
แต่ เรื่องนี้ข้างหน้าเธอไปอ่านเธอเว็บ ส่งเมลมาไม่ได้ ถ้าใครเข้าเว็บไม่ได้ล็อกอินยังไม่ได้
มันถ่ายวิดีโอคุยอยู่เมื่อกี้
จด ชื่อรุ่นแล้วก็เลขบัตรประชาชนไหมครู
มีอะไร
ดาวนอน
ใครไม่รู้หา
ดาวโจร
หุ่น หุ่นเหรอ
ก็ ตรงกับ
เดินบอก
หรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ได้ถ้ามันไม่ตรงมากับตัวเราก็เอาแบบสิ่งแวดล้อมก็ได้ นะ ชื่อหนู ชื่อภาษาไทย
ท้ายปากดูคำถามไป
ถ้าเราคิดไม่ได้
ปลูกแก้มเนาะปลูกแก้มเนาะ
แล้วก็รุ่นแล้วก็เลขบัตรประชาชนเดี๋ยวคุณจะไปเปิด
เอาไปครับ
ปลูกมาเนาะปลูกมาเนาะ
ป้าอยากได้ตัวนึงอ่ะ ป้าอยากได้ตัวนึง
เฮ้ย ไอ้แบบยังไม่หมดทุกคนเลย
ก็ถ้าหนูก็ส่งมาแล้ว
ไม่พอนะไม่พอนะไม่พอให้ดีนะ
ยังที่ เฟซกับบอร์ด ส่งให้คุณดูก่อน แล้วถามกูว่าใช้ได้ไหม ครูเนี่ยรู้ไงแต่ถ้าเกิดครูมั่นใจว่าเธอใช้ได้ก็ไม่ต้อง
แก้มแม่งแม่
พยายามทำให้เป็นเรื่องเดียวกัน แต่เอาอย่างนี้นะเรื่องการบริหารจัดการเธอต้องเป็นคนจัดการ ว่าใครเลือกเรื่องอะไรไปบ้างแล้ว แปะไว้หน้าห้องเนี่ยแล้วคนอื่นจะได้ไม่ทำ เธอต้องหาคนทำงานชิ้นนี้ไม่งั้นเดี๋ยวคนทำแล้วมันไม่ได้ ไม่ที่สุดวันไหนคือถ้า
ส่งสิสุ่มตรวจหอ
ติดได้อาจารย์บอล
ฮะ
ส่งสุ่มตรวจหอสิ
เขาไปซื้ออันนี้ดิส่งติ๊กแล้วไปย่างไปส่ง
แต่ถ้าส่งเร็วอ่ะส่งคน
ส่งน้ำผู้ใด
เขาไปซื้อของไง ลงไปยังไงกัน ข้าวกินแล้วก็กินข้าวเดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะไปเก็บผักกลับบ้าน
บ่ายโมงอ่ะ
มาปิดเที่ยง มาปิดนะแล้วที่เที่ยงค่ะ
ไม่รู้นะกัน
เที่ยงแล้วก็อ้วกออกมาซะ
บ่ายโมงเที่ยงเอาผม
กลับบ้านยังไหมเนี่ยกลับบ้านยังไหมเนี่ย
รายงานการทดลอง
พละแล้วก็สังคม พัฒนาความเป็นมนุษย์ พละก่อน
โอมก่อนแน่นอนพละ ภาพ
เรียนพัฒนาผู้เรียนค่ะ เป็นยังลูก
เข้าไปรู้ กามรุดแล้วเท่ารายกามปลอมได้ไหมอ่ะ
โอ้ยฟันฟอร์มอ่ะ โอริเดนติดมาหรือยังคะ วันนี้คุณติดโอริเดนแล้วหรือยัง
นี่
โอริเดนติดดีมาก
บอร์ดเบิร์ดเนี่ยใครพร้อมแล้วก็ที่คุณตรวจกลับมาแล้วจะไปติดเลยจะได้เสร็จเลย
โอ้ ย
มีหลายบอร์ดไงที่คุณตรวจกลับมาแล้วอ่ะ
เอาไปลงเลยนะ คุณใส่แล้วเอาไปลงเลยนะ
อะไรนะ
ภาพตัวเองน่ารักได้มากเลย
รับผีพระ
ทำไมมันเป็นข่าววะ คือครูไม่บอกแค่ไม่หาเอาข่าวที่มันไม่ถูกไหม มันก็จะได้มีรายละเอียดมีวิชาการ แค่บอกว่ามีสารอะไรรั่วไหลแค่นี้มันไม่ได้บอกว่าการเกิดการรั่วไหลเกิดจาก ธาตุกัมมันตรังสีอะไรที่มัน ให้รังสีอะไรมาแล้วรังสีมันจะเป็นอันตรายกับมนุษย์ไงมันไม่ได้บอกแบบนี้ไงแค่บอกว่ามีสารรั่วไหลมาทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายมันจบแค่นี้คือข่าวไง กูไม่ได้เอาข่าวแค่เอาบทความที่มันค่อนข้างมีรายละเอียดว่า
โอ้ยน้ำตาพังแล้ว
ไอ้สารเคมีตัวนี้มัน
เป็นไง
ทำให้เกิดประโยชน์เกิดโทษอะไรกับพวกเรา
บอกเลยใช่แล้ว99
ไม่ได้ซื้ออะไรเก่าเด้อ
วัตถุประสงค์ครูต้องการอย่างนั้น
สัมมนา ไปกับเขา เนี่ยครับ โอ้ย มันตีเรียกมา
ตา ตะคอย
คอยดูคอย คอย
อีกแล้ว
เป็นไรมากเหรอ
ไปเถอะ
หน้าตาง่วงมากเลย
อยากกับบังเก็ตกู
ด้วยเลย เอากระเป๋าด้วยเหรอ
เอาไปที่เรือห้อง
ไปซ่อนไปซ่อน
รถตู้ปิดไปจากโมง
เอาของข้างมาพักไปอ่ะ ไม่ใช่ไปนี้
ไป